ที่นี่ถ้ามันได้กินอาหารดี มันก็ น้ำเชื้อเนี่ยคือเว้าตรงๆเลยคือเลือดเนี่ยนะ
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของเลือด
อืม
เขาเรียกว่าโลหิตขาว
ครับ
ของมนุษย์ก็คือน้ำอสุจิ
โอ้ เอิ้นว่าโลหิตขาว
ครับผม
เป็นเลือดชนิดหนึ่ง
เป็นเลือดชนิดหนึ่ง
สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ช่องเชือกทองคำ Channel ครับ พาพี่พาน้องมาขอความรู้ครับ มาขอความรู้แล้วก็มาขอพูดคุยเพื่อขอประสบการณ์จากป๋าผู้ที่เพิ่นมีฟาร์ม มี
ฟาร์มงัว
มีฟาร์มงัว
กับกล้วย
ฟาร์มงัว ฟาร์มควาย แล้วก็น่าเพิ่นเป็นเจ้าของน่าถังไนโตรเจนที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
จำหน่ายได้จุเจนเร็ว
จำหน่ายไนโตรเจนเหลวครับ ผมเองมื้อนี้ก็มาเติมนำเพิ่น แล้วก็มาเติมหลายเทื่อ แต่ก็บ่ได้มีโอกาสได้พูดคุย มื้อนี้โอกาสดีครับ มาเติมลูกน้องเพิ่นกลับบ้านแล้ว
<laughs>
<laughs> ป๋าเพิ่นเติมให้ หลังจากนั้นก็เพิ่นก็เลยอธิบาย เพิ่นว่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยเพิ่น เพิ่นแป๊บเดียวครับ ที่เพิ่นอธิบายก็เฮ็ดให้ผมรู้สึกว่า โอ้ ก็คิดว่าหากว่าได้สัมภาษณ์เพิ่นออกช่องเชือกทองคำก็น่าจะเป็นประโยชน์ เอาความรู้ตรงนี้ไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องเราผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทั้งหลายครับ เพื่อประโยชน์ร่วมกันเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์ซอยกดติดตามช่องเชือกทองคำให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ต่อไปเราก็สิมาพูดคุยแล้วก็ขอความรู้ขอประสบการณ์จากป๋าผู้ที่เพิ่นเฮ็ดฟาร์มงัวฟาร์มควาย แล้วก็มีถังไนโตรเจนเหลวเติมให้พี่ให้น้องเราในเขตกาฬสินธุ์นี่ครับ ป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๋าแนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อส่วนมากเขาก็เรียกผมอาจารย์ปรีชา
อาจารย์ปรีชาเนาะ
ครับ เอ่อปกติตะกี้ผมสอนอยู่วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์
โอ้
ครับ
แต่กี้เป็นอาจารย์สอนอยู่
ครับ
วิทยาลัยเทคนิค
คือจบ จริงๆแล้วผมจบเครื่องกลมา
ครับผม
อ่าจบวิศวะเครื่องกลเอกช่างยนต์ ก็เลยมาเปิดไปเปิดปีสี่ปีห้า
อ๋อ
มองได้ที่เปิดปีสี่ปีห้าผมก็ต้องจำครูประจำชั้นเขาละไปสอนวิชาคำนวณ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยเคยอยู่ไอ้แต่ก่อนเคยสอนอยู่พระนครเหนือ
โอ้
แล้วก็ไปสอนภาคพายัพไปซอยภาคพายัพไปซอยอุดรไปซอยขอนแก่น
ครับผม
แล้วก็หลายๆจังหวัดจนมาสุดท้ายที่จังหวัดกาฬสินธุ์
มาจบอยู่ที่กาฬสินธุ์
เขาว่ากาฬสินธุ์นี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของผม
อ๋อ เป็นคนกาฬสินธุ์บ่ครับ
ครับผม
อืม
ผมรับราชการอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดปี
เจ็ดปี
ครับอัน บ่เคยได้บ่เคยได้สองขันกับเขาจักเทื่อ
บ่โดนบ่โดน
เพราะว่า ผลงานเขามันอยู่หม่องละบ่เกินปีนี่นะ
อ๋อครับ
เขาก็จักสิให้ผลงานจั่งใด
ครับผม
มีมีอยู่หม่องหนึ่งคือเทคนิคสารคาม
ครับ
ผอ.สมัยนั้นเพิ่นเพิ่นชื่อผอ.ประสิทธิ์นพศรี
ครับผม
ผมไปช่วยราชการมันอยู่สี่เดือน
อืม
เพิ่นบอก เดี๋ยวเอาสองขั้นส่งไปให้เลยแบบเองทำงานเต็มที่แล้วกัน
ครับ
ผมก็เลยได้สองคันตลอดชีวิตการทำงานราชการอยู่เทื่อเดียวนั่นแหละ
อ๋อ
เทื่อเดียว
เจ็ดเจ็ดปีบ่ครับ
ครับผม
เป็นรับราชการอยู่เจ็ดปี
ครับ
คือได้อยู่น้อยนะครับป๋า
ผมลาออกครับผมเมื่อย
อ๋อ
ผม ผมจำ ครูประจำชั้นนะ
ครับ
บ่ว่าจะเป็น static dynamic fluid กลศาสตร์ของไหลหรืออย่างต่างๆเนี่ยผมต้องสอนเขาเบิดผู้เดียว
อ๋อ
บัดนี้ ถามนักเรียนนักเรียนว่าไอ้เขาเบื่อผมบอกเขาก็บอกเบื่อ แล้วผมก็บอกเขากลับขึ้นแบบผมก็เบื่อพวกคุณเหมือนกันฮะ นะ ฉะนั้นคุณก็เบื่อผมก็เบื่อ
เออ
เอาความเบื่อมารวมกัน
ครับ
ให้มันเป็นเบื่อเบื่อ แล้วพวกเองจะได้ active ขึ้น <laughs> ก็อยู่มองได้เปิดปีซี่ไปหาก็ต้องไปจริงๆไหมครับกรมกรมสำงานบ่ไปก็บ่ได้เพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้ว ผมถูกบรรจุอยู่กรมกรมกรมอาชีวะ
ครับผม
บัดนี้กรมอาชีวะก็ เฮ้ยอันจังกาฬสินธุ์นี่ผอ.พินิจ ก็ฮู้ว่า สิไปค้นหาผมได้วิธีใดคือว่าเพิ่นก็ฮู้ว่าผมเป็นคนกาฬสินธุ์ที่นะ
ครับผม
พอบอกให้อัน มาซอยก็ต้องมา
อ๋อ
ผมมาอยู่กาฬสินธุ์ อันสารคามเขาสิเปิดก้อนนี่ก็ต้องได้ไปช่วยเขาก่อน
ครับ
ไปไปซี่ไปหา
อืม
จริงๆเรื่องงัวควายเรื่อง สัตว์เลี้ยงนี่
เป็นจั่งใดบัดครับ
บ่ได้อยู่ในความผิดบ่ได้อยู่ในประสบการณ์ตรงของผม
อ๋อ
ปีสี่สี่หนึ่งสี่สองเนี่ย ผมไปซื้อฟาร์มนาเชือก กับฟาร์มมันแดง ฟาร์มนาเชือกนี่ติดถนนใหญ่ที่เข้าไป ทั้งเขื่อนลำปาวไหม
ครับผม
อยู่ที่บ้านนาเชือกใต้
อืม
ผมก็เลยตั้งชื่อว่านาเชือกใต้ฟาร์ม
อืม เป็นฟาร์มงัวบ่ครับ
เป็นฟาร์มงัว กับกระบือนี่แหละ
อ๋อ เทิงงัวเทิงควาย
ไงทั้งงัวควายแล้วก็บัดที่นี่
เพิ่นมีอยู่แล้วบ่ครับ
บ่ครับผมสร้างขึ้นมาใหม่เบิดทั้งโรงเรือนทั้งหยัง
หมายถึงว่าเราไปซื้อที่บ่ครับ
ที่ตะทีเป่าครับผม
เราไปซื้อที่เปล่าแล้วก็สร้าง
ที่จากธนาคารผมซื้อจากธนาคารมาสิบล้าน
อ๋อ
ผมก็ลงทุนไปอีกสิบล้าน แล้วก็งัวพ่อพันธุ์กับควายผมนี่มีทั้งเบิดประมาณสาม สามสิบสามตัวมั้งท่านั้น
เทิงงัวเทิงควาย
ครับประมาณ ปีห้าหนึ่ง นาเสือกนี่
อืม
แต่ว่าผมสิเลี้ยงงัวขุนอยู่ฟาร์มบันแดงนี่ประมาณร้อยกว่าตัวเพราะว่าเนื้อที่มันนั้นมันร้อยกว่าไร่
ครับ
มองบันแดงนั่นแล้วก็มันข้างหลังนี่ด้านข้างนี่มันติดกับอัน ดงระแนง
อืม
ซึ่งในดงระแนงนั่น อุดมไปด้วยพวกหญ้า เพกหญ้าอย่างยามฝนตกมันได้เกิดขึ้นมาหลายเลย
ครับ
เป็นดงที่เขาไปเก็บเห็ดหลายที่สุดนะ
อืม
ที่นี่ เขาก็เอาลวดไฟฟ้าไปล้อมแล้วปล่อยควายมือละสิบตัวยี่สิบตัวมันก็ ให้ลูกน้องดูแล ทำมากก็ไล่กลับขึ้นมาฟาร์มมันติดกัน
ครับ
ที่กระดงระแนง
อ๋อ หญ้ามันหลายบ่ครับ
หญ้าหลายแต่ส่วนหน้าเสือกใต้ฟาร์มนี่ผมได้เป็นเกี่ยวกับพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์โคกระบือ อ่า
อืม
สำหรับงัวนี่ ผมติดมีงัวบามัน อยู่ประมาณสิบตัว บาเส้นมีอยู่ประมาณห้าตัว มีควายอยู่ประมาณ เกือบสิบตัว แล้วก็มีควายแม่อีกประมาณเกือบสิบตัว เสร็จสับแล้วก็สิประมาณสามสิบกว่าตัวเนี่ย
ครับ
สำหรับหน้าเสือกเลย
สำหรับเฉพาะ
ฟาร์มหน้าเสือกครับ
เฉพาะหน้าเชือก
แต่ว่าบันแดงนี่ผมผมขุนงัวอยู่ประมาณร้อยกว่าตัว
ครับ
ที่เป็นคอกยาวไปเลยฮะ
มีมีแต่งัวทั้งเบิดบ่ครับ มีแต่งัวทั้งเบิด
ไม่ใช่งัวครับงัวขุน
อืม
พอดี ผมกับ
งัวนี่งัวนี่เป็นงัวหยังเกาะป้า
ไป อ่าถ้าเป็นฟาร์มบันแดงนี่เป็นงัวขุนคือขุนให้
งัวโคน
อ่าส่วนมากจะเป็นเลือดผสมระหว่าง บามันชาโลเล่
อ๋อ
หรือวัวไทยบวกบามันบวกชาโลเล่
ครับ
งัวซุ่มมันนี่ขุนแล้วมันจะมีไขมันแทรกขึ้น
อืม
เมื่อเกิดไขมันแทรกเนี่ยเมื่อได้ระดับไขมันแทรกที่พอควร ครับอายุที่พอควร
ครับ
สหกรณ์เขาก็ได้จับไปเฮาแต่ละ สิบหรือยี่สิบตัวเห็นไหม
เขาสิมาเช็กเองบ่ครับ
เขาที่มาเช็คเช็คแล้วผ่านปุ๊บเขาก็ให้เฮาไปส่งที่สหกรณ์เลย
อ๋อ
ถ้าสหกรณ์หนองสูงก็ส่งหนองสูงสหกรณ์พระยังค่ำก็ส่งสหกรณ์พระยังค่ำที่นี่ในช่วงที่ผมเฮ็ดทั้งงัวพ่อพันธุ์ทั้งงัวขุนเนี่ย
อ๋อ
ผมก็ ไปติดต่อเรื่องกากเบียร์
ครับ
กากเบียร์เนี่ยผมเป็นคนเอามาขายคนแรกในภาคอีสานนั่นแหละ
อืม
กากเบียร์นี่มันไปเฮ็ดให้งัวขุนนี่เกิดไขมันแทรกได้รวดเร็ว
อ๋อ
ผมก็ได้ได้ขายให้กับสมาชิก สมาชิกที่เลี้ยงงัวขุนของหนองสูงกับพ้นยังค่ำ
ครับ
สมัยนั้นผมมีล็อกกี้อยู่สามคัน เขาสิส่ง มือหนึ่งกับขันขันต่ำกับประมาณสามรถรถรถละประมาณสี่ร้อยกระสอบนี่แหละ
อืม
กระสอบละร้อยร้อยกิโลเด้
กากเบียร์บ่ครับ
ครับกากเบียร์ ก็ถ้ามัน
กระสอบละร้อยกิโล
ครับแต่สี่ร้อยเอ้ยประมาณกระสอบหนึ่งประมาณห้าสิบโล
ขาย ขายจั่งใดครับ
แต่สี่ร้อยโลมันก็ อ่ามันประมาณห้าสิบโลเนาะมันก็ประมาณจักห้าตันนี่ละที่ห้าตันนี่ละเขาส่ง
โลละเท่าใดครับ
แต่กี้ผมซื้ออยู่ที่อ่าโลละประมาณสองบาทมันตกต้นทุนแปดสิบบาทเนาะ
อืม
กระสอบหนึ่งอ่ะ
อ๋อ กระสอบหนึ่งนี่คือห้าสิบโลนี่เนาะ
ที่นี่ ประมาณนี้ครับผมส่งให้สหกรณ์หนองสูงกระพ้นยังค่ำนี่ผมส่งเป็นร้อยยี่สิบบาท
ครับ
สำหรับสมาชิกเขาสิไปลงแต่กี้เขาไม่ได้ลงอยู่สหกรณ์สหกรณ์ก็ยังต่อต้านเขายังอยากให้แจงหัวอาหารใส่กากน้ำตาลใส่อย่างเขาเห็นไหม
ครับ
ผมกลับไปแนะนำกากเบียร์บัดนี้มันเกิดติดตลาดขึ้นมาเขาก็เลยได้ตลาดสกลนครนครพนมมุกดาหาร
อืม ครับ
ซึ่งผมก็ได้ไปขอโรงงานเบียร์ไหมครับ
ครับผม
ที่อยู่ในโกสุมเนี่ย
อืม
ขอเป็นว่าเขตพื้นที่ที่ผมจำหน่าย
อืม
ห้ามคนอื่นมาเปิดแทรกเขาก็เลยเห็นใจว่าเขาเป็นผู้บุกเบิกเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างผมมีล็อกกี้แลนออกแลนเขาโรงงานเขาตลอด
อันนี้คือสำหรับกากเบียร์เนาะ
อ่าเขาก็เลี้ยงทั้งของเขานำ
ครับ
เลี้ยงทั้งพ่อพันธุ์เลี้ยงทั้งอ่าของสมาชิกหนองสูงกับพ่อยังค่ำ
อืม ครับ
นอกจากกากเบียร์แล้วก็มีผมก็เฮ็ดอาหารมิกขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นแค่อาหารหมัก
ครับ
แต่ว่ามันอยู่ได้บ่โดนมันจะประมาณสามวันถึงสิบห้าวันเงี้ยนะ
อืม
นอกจากมันจะมันจะแปลเป็นอาหารหมักซึ่งมันมันมันสิบ่เหมาะสำหรับกระเพาะแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเนื่องจากงัวกับควายนี่มันมีสี่กระเพาะเด้
ครับ
ในในงัวตัวหนึ่งนี่มีสี่กระเพาะ
อ๋อ
ถ้าว่าเพื่อนแล้วนี่คล้ายๆกับรถยนต์น่ะต้องมีรถยนต์นี่เทื่อมันที่มันจะต้องมีหม้อน้ำแล้วมันก็ต้องมีตัวกรองตัวกรองมันจึงที่เข้าเครื่องได้นะ
ครับ
สำหรับความร้อนหรือว่าอากาศหรือว่าความร้อนเขาจะมีตัวกรองไม่อย่าง
ครับผม
กลไกของงัวนี่แตกต่างจากมนุษย์ก็คือว่ามันมีสี่กระเพาะ
อืม
มันเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องบ่แม่นสัตว์บ่แม่นสัตว์ที่ยำกินคือคน
คนนี่ก็พอเดียวเนาะ
คนกระเพาะเดียวฉะนั้นกินนี้ยังกับละโมบอย่าละโมบโลภโมโทสันโดยเฉพาะเนื้อ
<laughs> อ๋อ
อย่ากินหลายเกินไปกินแล้วมันก็จะไปเกิดการอืดขึ้นในกระเพาะเฮานี่
อ๋อ อ๋อ
เฮาบ่มีสี่กระเพาะคืองัว
ครับ
งัวนี่มันกินได้เบิดมื้อเด้
โอ้
ให้กินยาเบิดมื้อมันก็ได้เห็นสังเกตว่าชาวบ้านเขาสิเขาไล่ไปเลี้ยงไหม
ครับ
มันก็ไปกินยากินเบิดมื้อเบิดเว้นมันย่ำคำเขาก็ไล่กลับมาคอก
ครับ
เออนั่นคือการเลี้ยงแบบวิถีชาวบ้านแบบประหยัดมันดอก
ครับ
แต่ว่าแต่เฮาที่เลี้ยงเอาเปอร์เซ็นต์ ของไขมันแทรกเขาสิเลี้ยงเอาน้ำหนัก เขาต้องเฮ็ดจังใดเขาต้องขุน
อืม
คือกับขุนเขาขุนหมูอันเดียวกันนะ
ครับ
ให้อาหารเป็นย่าม มื้อนึงอาจจะให้ถึง สามเวลาให้ไข่คน
ครับ
แต่ว่าถ้าประหยัดแน่ก็เช้าเย็น
อืม
ถ้าฮอดเวลามันบ่ได้กินมันก็ฮ้องเด้อบัดนี้ มันฮ้องอันเดียวกับหมูน่ะ
โอ
ห้มูมันก็อู้ไปเลยเลย
วัวควายก็ฮ้องคือกัน
ฮ้องคือกันครับ
มันหิวมันเคยกิน
โดยเฉพาะสติ อันยินเสียงรถผมแล่นเข้าไปแล้วก็บีบแตรปี๊ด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 นั่นคือ สารพัดเสียงในบัดนี้
ฮ้องลัดแล้ว
มันฮ้องลั่นแล้ว เพราะผม สิเห็นว่าที่เฮาเลี้ยงเนี่ยเฮาเฮาบ่ได้เลี้ยงแค่ เห็นผลประโยชน์ของมัน
ครับ
เอาจิตใจไปเลี้ยงมันนำ
อืม
คือคนเฮาที่เฮ็ดหยังโดยใจนี่มันก็เกิดความฮักขึ้นมา
ครับผม
ฉะนั้นงัวบ่ว่าจะเป็นงัวขุนหรืองัวเลี้ยงงัวพ่อพันธุ์งัวแม่พันธุ์ ถ้าเขาได้กินดี เฮาก็ประหยัดการรักษา
อืม
เรื่องยาก็บ่ต้องหนัก
ครับ
ร่างกายก็สมบูรณ์
อ๋อ
ถ้าพ่อพันธุ์ผมนี่ผมต้องตากแดดมื้อละชั่วโมงหรือสองชั่วโมง
อ๋อหมายถึงงัวหรือควายครับเนี่ย
ทั้งงัวทั้งควายแหละครับ
เทิงงัวแล้วก็ควาย
เช้านี่ปุ๊บ ผมลามตากแดดหน้าฟาร์มเลย หน้าฟาร์มผมมันสิยาวอยู่ประมาณจักแปด
ประมาณจักโมงครับตากตากแดดนี่จักโมง
แปดสิบเมตร ผมตากแดดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงแปดโมง
อืม
ยามเช้าเลย
ครับ
การรับแดดแดดนี่คือวิตามินส่วนหนึ่ง ที่เฮ็ดให้พ่อพันธุ์เนี่ย หนึ่งผิวพรรณดี สอง มันจะรับวิตามินจากแดดเนี่ยเข้าไปเสริม ในร่างกาย
อืม
อันที่สอง ฮอดยาม เอาเข้ามาปุ๊บก็เริ่มออเดอร์เป็น อาจจะเริ่มจากหญ้าสดนี่นะ
ครับ
กินหญ้าสดคนละมัดสองมัดไป
อืม
แล้วก็ช่วงเที่ยงก็เป็นฟาง ฟางอัดที่เราเฮ็ดไว้
ครับ
ช่วงค่ำเขาก็อาจสิมาให้หญ้าสดกับอาหารข้น
อืม
หญ้าสดกับอาหารข้นอาหารข้นก็เป็นส่วนที่สำคัญส่วนหนึ่งแต่ว่า ถ้าใส่หลายมันก็เปลือง
ครับ <chuckles>
เออมันก็เปลือง
สำคัญคือมันเปลือง
คือมนุษย์นี่แหละจะไปกินเนื้อย่างเกาหลี หันไปเบิ่งป๊าดมันกินได้เก่งเนี่ย ทั้งกองเงิน กากหอย
ครับ
อาหารทะเล
ครับกุ้ง
เขามาสองคนเขากินจนล้นโล <laughs> แต่แต่งัวควายเขากินได้ดีกินได้หลาย
อืม
แล้วก็บ่มีการอืดท้องคือคนเด้
อ๋อเพราะว่ามันซี้กระเพาะ
เออ มันเรียกเพราะ
มันช่วยกันย่อยบ่ครับเรื่องใด
มันกับขึ้นครับผมบอกเรื่องรถยนต์นี่แหละครับมันต้องมีหม้อน้ำมีถ้าเป็นรถอันสู้ต้องมีตัวกรอง
โอ้มันสิผ่านหลายขั้นตอน
มันผ่านหลายขั้นตอนเพื่อที่มันสิเข้าเครื่องยนต์
อ๋อ
ไอ้นี่คือกันเทื่อมันจะย่อยจากกระเพาะลงไปลำไส้นี่มันก็แต่ละกระเพาะมันก็รับกันไปเป็นคัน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 
ครับ เป็นคัน มันสิกองกันไป
ครับ
คือน้ำที่เพิ่นเฮ็ดแบบว่ามีทรายมีหินแล้วก็
อ่า นั่นละคือครับ
มีถ่าน
คือครับการกรองน้ำ
ครับ
การกรองน้ำนี่นี่มีเจ็ดชั้นได้จากเริ่มต้นจากหินกรวดมาหินละเอียดมาอ่าถ่านมาทราย
ครับ
สารพัดหมดเลย
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
จังจังเขาเขาเขาจังจะถือว่าเป็นน้ำกรอง
ครับผม
อันเดียวกันงัวนี่กระเพาะเขานี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
ฉะนั้นไอ้ที่ให้ได้กินบ่อันเลยนี่คือหญ้า
หญ้านี่
กระเพื่อง
หญ้าเฟืองนี่ให้ได้เต็มที่เลย
ไปเต็มที่
บ่มีอืด
บ่มีอืดเสียหลายมันได้ก็ได้มีแต่วิตามิน
แฮ่งหลายแฮ่งดี
ครับยังไหนยังดี
อืม
คือคนนี่แหละครับ
ครับ
เขาอยากกินหลายมันได้กินน้ำ
อ๋อ
<laughs> กินน้ำให้กินน้ำไม่หลายมันเจ็บป่วยหน่อย
โอ้
<laughs> คั่วคั่วกันแล้ววันนี้เพราะผมมีฟาร์มงัวฟาร์มควายแล้วผมก็เลยเฮ้ยเอาไนโตรเจนมาเฮ็ด
ครับ
ผมเฮ็ดไนโตรเจนมานี่ตั้งแต่ปีเปิดฟาร์มพุ่นละตั้งแต่ปีสี่สี่สี่หนึ่งสี่สอง
ครับ
แต่ฮอดยามนี่มันก็สิเกือบสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วเนาะ
แม่นแล้วครับ
เกือบยี่สิบปีแล้ว
ครับผม
แล้วก็ทุกมื้อนี่กาฬสินธุ์ก็มีแต่ของผม
มีเจ้าเดียวแม่นบ่ครับกาฬสินธุ์นี่
ครับ แต่กี้เขาสิเอิ้นอ่าหมู่บ้านผมเป็นเป็นหมู่บ้านจิงดาวเนาะ
ครับ
บัดยามไปสิมาหมู่บ้านนี่พวกสามล้อพวกหยังเขาสิฮู้เบิด
อืม
บัดทีนี้สิเติมไนโตรเจนคือกันเขาจะบอกอยู่หน้าหมู่บ้านจิงดาวนะ
ครับผม
ฉะนั้นผมก็จดจดจดเป็นหจกอยู่หจกนพมณีรัตน์อินเตอร์กรุ๊ปจำกัด
ครับผม
แต่ว่าชื่อนั่นมันบ่ได้กินตลาดเลยเพราะว่ามันการกินตลาดนี่มันจะว่าคือคนที่มาเติมเขาหู้โดยอัตโนมัติเพราะเขามีหมู่
ครับ
จากผู้นั้นหู้ผู้นี้ก็หู้ผู้นี้ก็หู้นะ
แล้วก็เว้าต่อต่อกันไป
ครับฉะนั้นบ่บ่จำเป็นก็อย่าไปจดให้มันดึกล้ำซับซ้อนเพราะว่าด้านภาษีนี่มันหนัก
ครับ
การเฮ็ดธุรกิจเนี่ยที่ว่าให้ฟังก่อนเนาะ
อ๋อ โอ้ นี่ได้ความรู้หลายอย่างเลย
แต่ในเชิงงัวควายนี่ถ้าอยากถามเรื่องใดเรื่องการให้อาหารนี่ผมก็บอกให้ฟังแล้วเนาะ
ครับ
สองก็คือด้านการออกกำลังกาย
ครับ เป็นจั่งใดบ้าง
ถ้าเป็นงัวพ่อพันธุ์นี่มื้อหนึ่งควรให้เขาย่างได้ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยอ่าเมตร อ่าห้าห้าห้า ประมาณห้าร้อยเมตร เพราะหนึ่งกิโลมันพันเมตรเนาะ
แม่นครับ
ประมาณอย่างหน่อยๆให้มันได้อยู่ห้าร้อยเมตรถึงพัน เมตร ครึ่งโลถึงหนึ่งกิโลต่อมือต้องให้ได้ย่าง การที่ให้ย่างนี่ก็เปรียบเสมือนนักมวยก่อนเขาที่ชกนี่เขาต้องซ้อมกันเนาะ
ต้องวอร์ม
ต้องวอร์ม
ครับ
ซ้อมจนเหงื่อออก ง่วนคุ้ยนี้กัน ซ้อมให้ย่างนี่เพราะอย่าง หนึ่งอาหารดี สองออกกำลังกายดี
อืม
ผลที่ตามมาก็คือน้ำเชื้อดี
อ๋อ
เอา ลอง ไอ้ warm up จากของมึงจักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วจังไปผสมพันธุ์ลองลุงเดือ มันได้เก่งดิ
แม่น
แม่นเหรอฮะ
<laughs>
ลูกเมียก็ได้ย่องเจ้าคือเก่งนะ คือว่าอาหารดีออกกำลังกายดี
อ้อ
นอนดี การพักผ่อนนี่ก็อย่าให้มียุ่งอย่างเด้ เขาต้องใส่ไฟ
อืม ไฟไล่ยุงบ่ครับ
ไฟ
ไฟเหลืองๆบ่
ใกล้ๆแสง
เหลืองๆบ่
แบ็คไลท์อ่ะเออตัวตัวเป็น black light นี่ก็ไล่ไฟสีเหลืองนี่ก็เป็นไฟ black light อย่างเด้ พวกนี้เสียไรยุ่งไรแมลง
อืม มันอยู่อยู่บ่ป๊า
อยู่อยู่ครับ
อืม
ติดทุกคอกเลยติดติดแท่นไฟแสงสว่างเลย
ครับ
ให้เขาชินกับแสงนี่น้ำเขาชินแล้วเขาก็สินอนได้ปกติ
อืม
บัดนี้นี่มันบ่มียุงบ่มีหยังมันก็สิ เป็นได้อยู่นะ
หลับสบายเนาะ
สองการออกแบบคอกเนี่ย แต่เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีแล้วนี่ ควรจะเป็นคอกขนาดสี่คูณแปดเมตร
อืมนี่คือขนาดบ่ครับ
มาตรฐานนะ
ครับ
แล้วสี่คูณสี่นี่ควรจะเป็นคอนกรีต อีกสี่คูณสี่นี่ ควรจะเป็นดิน เพราะ ลังเทือ มือใดมันห่อนหนักๆมันขึ้นอยู่กับว่ามองดินหรือมอง บุญมันที่เย็นกว่ากัน
เขาสิเลือกเอาเลย
เขาก็สิเลือกเอาของเขา
โอ
ลัง้ตัวนี่มักนอนปูนมันก็ไปนอนปูน
ให้มันเลือกเอา
อ่ามองมองปูนนี่เขาต้องว่าง ออกแบบให้มีมองร่างอาหาร ร่างน้ำ เพราะอย่าง
ให้อยู่หม้องปูนบ่ครับ
ครับ มันได้กลายเป็นผลเล็บเขาไปในตัว เขาบ่ต้องมัดงุ้มแต่งเล็บธรรมดานี่แต่งัวพอพันธุ์แต่เล็บยาวฮือเล็บมัน มันขบกันนี่มันก็สิกระโดดยากเจ็บขา
บ่งาม อืม
ย่างยาก
ครับ
ยามเขาสิกระโดดรีดเชือกนี่ก็เฮ็ดยาก ไอ้ตัว
อืม
ตัวข้องเนี่ยที่เป็นตัวผล แต่ว่าจะเฮ็ด
ก็ปูนแม่นบ่ครับ
แม่นครับเย็ด
บาบาดนี้ เอายางปูบ่ป๊า
บ่ต้อง
บ่ต้องยางเลย
แต่ปูนด้วยคือเราต้องการผลเล็บมัน
โอ
ช่วง้ที่มันยางมากินอาหารน่ะช่วงที่มันยางมากินน้ำฉะนั้นเล็บงัวเขาก็สิงามอยู่ตลอด
อืม อ๋อ อืมอันนี้
ถ้าเขาเขาไป
กรณีนี้หมายถึงว่าเทิงงัวแล้วก็ควายเนาะเทิงงัวเทิงควายเลย
แม่นครับ แล้วเขาต้องมี เขาเรียกว่ามีคอกยกตรวจเบิ่งใต้ฟ้าขาใต้ใต้ฝ่าเท้าของเขาน่ะกีบอ่ะใต้กีบอ่ะ
ครับ
ต้องตรวจเบิ่งดูว่ามันผุมันเป็นแมงบ่ถ้ามันผุมันอย่างเขาก็มีคอกสำหรับยกที่ยกขางัวได้อย่างใดแล้วก็เฝ้าเอาออกทำความสะอาด
อืม
ใส่น้ำยาหรือว่าปิดพลาสเตอร์ไว้แบบอันนี้เป็นการดูแลเบื้องต้นเกี่ยวกับเล็บ
โอ
แล้วงัวสิบ่เจ็บขา
้ ครับผม
อ่าบัดยามกระโดดมันก็กระโดดคล่องแคล่วว่องไว
อืม
งัวผมทั้งหมดสามสิบกว่าตัวเนี่ยผมรีดน้ำเชื้อสัปดาห์หนึ่ง <clears throat> สองเทื่อวันพุธกับเย็นวันเสาร์
ครับ
เขารีดสัปดาห์ละสองเทื่อผมขายน้ำเชื้อทั่วภาคอีสานสำหรับหน้าเชือกไต่ฟาร์มนี่
ครับ
ขายภาคเหนือขายลงไปฮอดภาคกลางภาคใต้ไปฮอดชุมพร
อืม
ลูกน้องบ่กล้าไปเกินมันอันตราย <laughs> มันสามจังหวัดอันตรายฉะนั้นน้ำเชื้อของผมนี่สิมีกระจายทั่วประเทศ
โอ้